สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ พวกเราทุกคนนะครับ กลับมาพบกับพวกเรา Mango Gaming และ Aoli Channel นะครับ โอนทักทายแฟนๆ ช่องตัวเองนะฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกคนด้วยนะครับโอลี่ Channel นะครับผม
กลับมาพบกับพวกเราได้ทุกวันนะ พบกันได้ทุกวันนะ ของผมเวลา 9 โมงนะ ของอ้นกี่โมงครับ
ของผมเวลา 10 โมงถึง 11 โมงครับท่านผู้ชมแล้วแต่วันนะ
10 โมง 11 โมงนะ ก็พบกับพวกเราได้ทุกวันนะฮะ มีคลิปให้ดูทุกวันนะฮะ สลับเกมกันเล่นนะครับ ก็จะมี American Truck Euro Truck Simulator 2 แล้วก็ Snow Runner นะครับ แล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้แฟนๆ Seven Days to Die นะฮะ เกมกำลังจะอัปเดตมาเป็นเวอร์ชั่นจริงนะ ไม่ใช่ที่เวอร์ชั่นที่พัฒนานะฮะ เป็นเวอร์ชัน 1.5 นะ ถ้าอัปเดตมาเต็มเมื่อไหร่เราก็จะเล่นให้เพื่อนๆดูนะฮะสำหรับแฟนๆ Seven Days to Die นะครับ ก็วันนี้เรามารับงานเป็นอะไรครับอ้น
เป็นน้องวัวครับท่านผู้ชมรับงานเป็นน้องวัวนะ
เป็นน้องวัวนะครับ ชื่องาน Right Cotton นะ Right Cotton นะฮะผมออกเสียงสำเนียงอเมริกันนะฮะอเมริกัน อเมริกันโนนะฮะสำเนียงอเมริกัน <laughs> ไม่ใช่อะนั่นกาแฟนะ
เอ้ยไม่ใช่อันนั้นกาแฟฮะ
อ๋อ ตอนนี้เราอยู่ที่รัฐเท็กซัสนะฮะใช่ไหมอ้นเราอยู่เท็กซัส
เท็กซัสไม่ใช่เท็กซันครับ
อ๋อเท็กซัสนะอ๋อโอเคโอเค <laughs> นึกว่าเท็กซัสขยันซอย
อีไม่ใช่นะ อี
เราอยู่ที่เมืองลาเลโด ลาเลโดนะฮะมารับงานที่บริษัท มันชื่อบริษัทอะไรวะลืมแล้วเมื่อกี้ อะไรอะไรเล็กเล็กอะไรนะ RAC
GARC ครับ
J แก๊กแกรกใช่ไหมแกรกออกเสียงประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะไปส่งงานเมืองปลายทางที่ซานอันโตนิโอนะฮะโหชื่ออย่างกับสำเนียงออกแนวลาตินเลยนะซานอันโตนิโอนะ
Correct
บริษัทแกรนพัชเจอร์นะ ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยนะฮะ ถ้าอ่านถูกก็ ดีไป <laughs> ระยะทางก็210 ไมล์นะครับ หรือ 338 กิโลเนาะเราก็จะวิ่งกัน บนถนนหมายเลขเท่าไหร่ไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวกดให้ดูนะครับเพื่อนๆ <laughs> เอานิดนึง
จะวิ่งผ่านเส้นทางที่ทางด่วนที่ 35 แล้วก็
เส้น 35 ครับ
วิ่งเข้าเส้นที่ 10 ครับ แล้วก็จะออกขวาเข้าบริษัท
ไม่ไกลมากครับ
ที่ถนนหมายเลข 87
งานนี้ไม่ไกลมากนะครับ เราพาเพื่อนๆเท็กซัสนี่เราไม่ค่อยได้มาวิ่งกันเนาะ
ปกติเราไม่ได้มาวิ่งนะท่านผู้ชม ปกติเรามาแบบแวะกินไก่นะ
ขับรถใช่ไหม อ๋อ <laughs> จะกินไก่ไก่
เขาบอกว่าไก่ที่นี่อร่อยฮะ
ไก่ย่างเท็กซัสใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวส่งงานแล้วเราไปหากินกันดีกว่า อ่ะไปออกเดินทางกันเดี๋ยวครับโม้มาตั้งเกือบ3 นาทีแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมบอกเมื่อไหร่จะขับสักทีนะ <laughs> โม้อยู่นั่นแหละก็วันนี้ผมอยู่ใน W900 เช่นเดียวกับอ้นนะฮะ W900 เหมือนกันนะ ของเราอยู่ในของผมอยู่ใน Old Style ของอ้นอยู่ใน New Style นะครับ ไป W900 เหมือนกันต่างกันแค่เวอร์ชั่นนะฮะ ไปขึ้นรถกันครับอ้น
ขึ้นมาแล้วครับ
โอเค วอร์มลมก่อนวอร์มลม ใครนำเนี่ย
ม่วง
ผมสินะ <laughs> จัดไปฮะ
ใช่
ไปครับคุณผู้ชม เอาวัวไปส่งกันฮะ มันเป็นออกนี้ดีกว่าเพื่อความชัวร์ ตรงนั้น
อ่าโอเคโอเค
เหมือนมันทางมันแบบ เป็น เนินเนินชันชันๆไงไม่รู้ เดี๋ยวน้องวัวตกใจอะ
น้องวัวไม่ตกใจครับเมื่อกี้ผมเข้าไปดูใน เข้ามาเช็ควัวมาแล้วครับ
อะไร
วัวปลอม
เฮ้ยเดี๋ยว
<laughs> ข้างในมีแป้งอะ
เย้ วัวดัมมี่เหรอ
เออข้างในมีแป้งอะ
อ๋อ
จริงๆปลายทางเรานี่ไม่ได้ส่งที่ ซานอันโตนิโอนะ
อ้าวส่งที่ไหนครับ
จริงๆปลายทางอยู่ที่ออสเตรเลียฮะ
ฮะใช่เหรอ
ใช่ปลายทางอยู่ที่ออสเตรเลียเพราะว่าเขา ให้เราขนแป้ง
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่
ไปทำไอ้นี่ฮะ
เฮ้ย
ขนมจีน
อ๋อ เดี๋ยวชะลอนะครับมีไม้กั้นมี3ช่องนะอ้นออกมาทางซ้ายได้นะ ผมพาออกถูกไหมเนี่ย
โอเคฮะ
เฮ้ยไม่เห็นมันเปิดให้อ๋อเปิดอยู่เนี่ย
ถูกสิ stop มันอยู่
โอเค
ไป stop มันอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อโอเคฮะ นึกว่าผมพาออกทางเข้า เห็นเขาไม่ยกไม้กั้นให้เราสักทีนะ
จ่ายตังค์ไหมเนี่ย
ฮะ ไม่ได้จ่ายตังค์ครับเป็นน่าจะเป็นเครื่องแบบ
ต้องจ่ายตังค์ไหม
ตรวจเอกสารมากกว่า
อืม
ผมเลี้ยวออกซ้ายนะครับ
เหมือนตู้ ATM เลยอะ
ใช่
ไปเลยครับ
แถวนี้เราไม่ค่อยได้มาวิ่งเลยนะ โอ้มีรถไฟมาพอดี
แทบไม่ได้มาแตะเลยจะว่าได้อะ
ใช่ครับด้านเท็กซัสนี่ไม่ค่อยได้เข้ามาเลย
ผมวิ่งงานที่นี่มาประมาณ3-4 งานได้นะ
นะฮะ
แต่ถ้าโซนพวกวอชิงตันไวโอมิงมอนทานาอะไรเงี้ยโห ผมว่า
เพียบเลยใช่ไหม
30-40 งานได้แล้วแหละ
อืม แล้ววิ่งแถบนั้นเยอะอะแถวมอนทานาผมยิ่งวิ่งเยอะนะ ผมชอบวิวแถวนั้น
ใช่ครับแถวนั้นนะเป็นถิ่นที่อยู่ผมครับ
เบรกนะครับอ้น อ๋อรถตำรวจเขาเลี้ยวเดี๋ยวมีรถมาแป๊บ
ตำรวจเขาเป็นคนจีนใช่ไหม
ทำไมฮะ
ตำรวจรอเลี้ยว
เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> เขารอเราเนี่ยเลี้ยวออกไปฮะ
<laughs> ไม่ใช่เหรอ อ๋อ ก็แสดงว่าเราก็เป็นคนจีนนะดิ
ถูกต้องนี่ เรารอแล้วไม่ใช่รอเลี้ยว
อ๋อเรารอแล้ว
เออ ตรงนี้ระวังนะฮะทางแยก เดี๋ยวนี้ AI เขา ขับมันโหดมาก
เออ ออกมายัง
<laughs>
โอเค
เดี๋ยวทางเลนกวางข้างหน้า
เจอกวางไหมครับ
ไม่เจอ นี่ กวางเลนเดียว
อ๋อกวางเลนเดียว
อืม
เดียวจริงๆน่ะมีเลนเดียวจริง
อืม <laughs>
ๆระวังรถซ้ายนะครับมีรถแดงมาแต่ว่าอยู่เลนซ้าย
ครับผม โอเค
ไปได้อยู่
โอ้ฝั่งนู้นมีอุบัติเหตุแล้ว อ๋อไม่ใช่ทำถนนทำถนน
อ๋อ
ทำถนนกันนะ โอ้มัวแต่หันไปมองจะลงข้างทาง
เฮ้ย ผมจะนับโฟร์แมนสักหน่อยคุณโอ้โหทีเดียวเลยผมเลยต้องกลับมาหันหน้ากลับมาไม่ได้นับเลย
<laughs> ผมหันไปมองแป๊บเดียวเองอะ
ก็เห็นมีโฟร์แมนประมาณ3คนคนงาน2คนน่ะ
อ๋อ
ที่อเมริกานี่เขาก็ใช้โฟร์แมนเยอะกว่าคนงานนะ
เขาเน้นตรวจงานเน้นตรวจงานนะใช่
อ๋อบางที
มาตรฐานงานต้องได้อะ
อ๋อ
ใช่ ถ้ามาตรฐานงานไม่ได้นี่สั่งเป็นคนจีนเลยนะ
ทำไมครับ
รื้อเลยรื้อ
นี่ไม่ใช่
<laughs> อ๋อไม่ใช่
มีรถตำรวจจอด3คันเลย สถานีตำรวจเหรอ หรือว่าจุด
ไม่ใช่น่าจะเป็นแบบด่านชั่งน้ำหนักเก่าอะด่านพวกตรวจ สินค้านะแต่ปิดไปแล้วอะโดนสั่งปิด
อ๋อโดนสั่งปิด
นะฮะ ใช่เก็บสวยอะไม่ยอมไอ้นี่ <laughs> โดน
นะ
<laughs> อยากเล่นนะฮะ
อืม
เดี๋ยวผมเติมแป๊บหนึ่งนะ
โอเคครับ
<laughs>
ขับไม่ดูดนะ
อ๋อโอเค
ขับไม่ดื่ม
อ๋อ ผมไม่ได้ดื่มผมดูดเอา
นี่ <laughs> ดูดอะไร
<laughs> เออดูดน้ำอะน้ำเกลือแร่เกลือแร่
อ๋อโอเคโอเค
ขับรถเราเสียเหงื่อต้องกินเกลือแร่เยอะ
ใช้นี่ใช่ไหมใช้หลอดปักลงไปในขวด
ๆใช่ใช่ครับ
แล้วก็ดูดขึ้นมา
เอ้ยไม่ใช่ในแก้วผมมีแก้วเยติใช่ฮะ
อ๋อในแก้วเหรอ
นี่ครับให้ดูมุมมองข้างหลังนะเพื่อนๆมีคนสะกดรอยตามผมมานะฮะดู
ผมก็มากับคุณนี่แหละ
<laughs> อ๋อเหรอมาเรามาด้วยกันเหรอ ก็ว่าอยู่ขับตามผมมาตั้งนานแล้ว
ระวังรถขวามือนะครับ
โอเค
มันไม่เบรกให้เราหรอก
โอ้โห มาเต็มเลยเว้ย
ไม่มีเบรกให้เราหรอกครับ
ไม่รู้ว่ารถผมแข็งกว่า
คลิปที่แล้วผมโดนมาแล้วเนบัสกา
นั่นเหรอ
โยกหัวเกือบไม่ทัน
แสดงว่าเป็นชาวล็อก
ไม่ไหวอะ เสียงดังเกินอะ
อะไร นี่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ ก็เห็นล็อกเขาชอบเปิดเพลงดังๆร้องเพลงดังๆใช่ไหมล่ะ
มุกมุกซ้อนมุกผมอีกแล้ว
ขวานี่เป็นแท่นขุดเจาะน้ำมันนะท่านผู้ชม
อืม
แถวนี้น่าจะมีน้ำมันนะครับ
แสดงว่าไม่ใช่ของเราใช่ไหม
ไม่ใช่
อ๋อ
คนละมัน
อ๋อ
ไม่ใช่น้ำเราฮะ
เออน้ำมันนี่
<laughs>
นี่ โอ้ข้างหน้ารถ เฉลาอะ
ชะลอครับ
อ๋อ
อย่าคุยเพลินนะไม่งั้นจะแฉลบนะ
อือฮะเฮ้ย เดี๋ยวฉลับมันก็จะกลายเป็นฉลูใช่ไหม
อ่ามันไม่ใช่น่าจะใช่ฉลุนะ
ทำไมอะ
มันน่าจะแฉลบลงข้างทางอะ
พอฉลูแล้วก็ต้องฉลอง <laughs> อ๋อใช่อะ
ไม่ใช่ ฉลองนะรถคว่ำ
อ๋อเฮ้ย
<laughs> ไม่ใช่เหรอ
รถความต้องฉลองด้วยเหรอ โอ้ผมคุยเพลินนี่
จุอะไรอย่างเงี้ย
น้ำมันผมเหลือครึ่งถังเองนี่หว่าเนี่ย โอ้แต่พออยู่พออยู่ เหลือตั้ง400กว่าลิตร
สบาย
อือฮึ
วิ่งกับ เนวาด้ายังได้เลย
เฮ้ยเดี๋ยว เอ๊
<laughs> ไม่ใช่เหรอ
ประมาทไม่ได้นะเครื่องตัวนี้กินน้ำมันโอ้ข้างหน้ามีด่านชั่งน้ำหนักโดนไหมเนี่ยน้องวัว น้องวัวทำตัวเบาๆนะลูกว่าไม่โดนผมไม่โดน
โอ้เรียบร้อยครับโดน
<laughs> มันจะมีเดี๋ยวนี้มันสุ่มเรียกเป็นคันๆไปนะ เดี๋ยวผมเข้าไปเป็นเพื่อนนะ โอ้ไม่มีทางเบี่ยงด้วย มีแต่ทางรถจอด อ๋อต้องเบี่ยงขวาไปช่างดีกว่า
ใช่ครับ จอดทำไมเนี่ย น้ำหนักเกินเหรอ
จอดพักรถกันนะ <laughs>
เอานึกว่าน้ำหนักเกิน
น้ำหนักคนขับเกินนะน้ำหนักของไม่เกิน
เฮ้ย
<laughs> อ้วนเกิน
ถ้าสมมติเราหนัก70ใช่ไหม
นะฮะ
แล้วเราไปชั่งน้ำหนักน้ำหนักเราเกิน70แล้วเราจะเอารถไปไงอ่ะ
นั่นน่ะสิ
<laughs>
สวยเลยนะ
เออนั่นดิ
เออ
ทำไงอ่ะ ให้คันหน้าลากไป
ออกมาแล้วใช่ไหมฮะ
ออกมาแล้วครับ
โอเค น้องวัวสบายดีไหมอยู่ข้างหลัง <laughs> ร้อนไหม
สบายดี
<laughs> น่าจะติดแอร์ให้หน่อยนะตู้ขนวัวเนี่ย วัวร้อน
นี่เรา ขับไปลมก็พัดไปแล้ว
อ๋อเหรออ๋อ
ไม่ร้อนหรอก
โอเค
ตู้เราก็ไม่ได้ทึบนี่ตู้เราก็เป็นแบบ มีช่องระบายอากาศ เอา แก้วเยติตกแล้วฮะ
ขอไปฮะ <laughs> สำลัก สำลักน้ำดื่มโอ้โห
จบกัน
คุณมาเล่นมุกตอน ผมกำลังดูดพอดี <laughs> สำลักเลย
ได้ยินเสียงนะ
เออ ปิดไมค์แทบไม่ทันนะเมื่อกี้ ไปฮะไปต่อ อ้นแช่งผมแน่เลยเนี่ย
ผมได้ยินเสียงนะได้ยินเสียงเหมือนคนทำอะไรตก
อ๋อ <laughs> ใช่ฮะ สำลักครับ สำลักน้ำ รถมันเขย่าพอดีเมื่อกี้
อ๋อ
ใช่ รถมันตก
แล้วคุณดูยังไงทั้งสามคน
รถมันตกหลุมอากาศฮะ
ดูแลไหวอะสามคน
ทำไมฮะสามคนยังไง
สามรัก
เฮ้ยไม่ใช่
รักสาม เอาไม่ใช่เหรอ
ให้ตายสิ เหมือนเราเดี๋ยวต้องออกขวาข้างหน้าเลยเนี่ย ออกจากทางหลัก ออกจากทางหลักเข้าทางรอง แล้วเราก็ชิดขวาไว้นะฮะอ้น
โอเคครับ
ขวาเลยขวาสุดเลยฮะ
เขาบอกให้เราสโลว์นะ35 ไมล์
ใช่ฮะ ฮะ slowly เนี่ย
สโลว์ ให้บอกให้ขับช้า
อ่า แล้วเดี๋ยวเราต้องเข้า เลนกลางฮะ
ๆโอเคครับคนเยอะไหมเนี่ย เราเข้าซานอันโตนิโอแล้วใช่ไหม
แมน
เป็นเมืองใหญ่ ประจำเท็กซัสนะท่านผู้ชม
จอห์นสันซิตี้ ที่เขียนไว้
ซานอันโตนิโอนะฮะ
นะฮะ
จอห์นสันซิตี้ไปทางขวานะฮะ
อืม
คาสันซิตี้ไปทางไหนอะ
คาสันนั้นถุงเท้า
อ๋อ
นี่ถุงเท้าที่ทุกคนใส่กัน <laughs> โฆษณานี่มันก็มีอิทธิพลกับเราเหมือนกันนะ มันทำให้เราจำ keyword มันได้นะ
ไม่มีย้วยใช่ไหมโฆษณา
<laughs> ไม่เหลือเลยฮะ
<laughs> เดี๋ยว
<laughs> เข้าเลนขวาโอ้มีรถมาเข้าไม่ได้
เลนขวาเข้าเลยครับ
โอเค โอ้เดี๋ยวเหมือนเราต้องเลี้ยวขวาแล้ว เลย70 กิโลเมตรถึงแล้วโอ้งานนี้งานใกล้ๆได้เงินดีอะ เราออกนี้ใช่ไหมเอ่ย
ออกขวานี่ครับ
ใช่ไหมใช่เนาะ
ถูกแล้ว ใช่ใช่ ระวัง ambulance ทางขวานะครับ
โอเค
ใช่เปล่าไม่รู้
ใช่ใช่ Country EMS นะฮะ เขาเขียนไว้ข้างรถ
อ๋อ
ชิดขวาเลยนะอ้นเดี๋ยวเราต้องเลี้ยวแยกนี้ไฟแดงนะครับไฟแดงนะครับ
ชิดเลยครับชิดเลยเข้าเลย
เคยเห็นไหมไฟแดง
ไม่เคยเห็นนะ
<laughs> เบรกฮะ
ผมต้องทำไงอ่ะ
เบรกฮะ จุดธูป3 ดอกฮะ
เดี๋ยวลงไปซื้อธูปที่ปั๊มแป๊บนึง
<laughs> โอเค <laughs> เลี้ยวขวาผ่านตลาดฮะ
นี่ ไม่ใช่ผ่านตลอด
โอเคระวังรถทางซ้ายด้วยนะฮะ
โอ้มันมาแล้ว
เลี้ยวขวาแล้วเราชิดซ้ายไปเลยนะ เดี๋ยวเราต้องเลี้ยวซ้าย มันมาไม่เบรกให้เลยใช่ไหม
ไม่เบรกครับ เบรกคืออะไรไหนบอกฉันที
ไม่ต้องรีบ เขาลืมมาเขาลืมมาเบรกนะ
โอ้
ตรงนี้ไฟแดงครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
แบงค์
หืม
อินเทอเรส เห็นป้ายไหมดอกเบี้ย0%นะ
ผมไม่เชื่อหรอก คุณลองกู้ให้ผมดูสิ
<laughs>
<laughs> เขียวแล้วไป
นี่มันอยู่ซ้ายมือเรานี่เองนะ
อะไร
อ้าวโอ้ยใส่เกียร์ผิด
ให้ใส่ผิด
ผม
อ๋อ
เดี๋ยวผมไปใส่เกียร์ถอยหลัง
เฮ้ย
<laughs> พอคุณบอกให้กู้ผมเห็นแบงค์อยู่ข้างหลังไง เข้าไปกู้ซะหน่อย ชิดขวานะครับอยู่เลนกลางนะ
เดี๋ยวเราต้องเลี้ยวซ้ายนะ
เออชิดซ้ายสิผมบอกชิดขวาทำไม
<laughs> เอ้ยเขียวพอดีเลยอะ โอนทันไหมเนี่ยโอนไม่ทันแน่เลย แดงแล้วอะโอเค
โอ้ไม่ทันไม่ทันครับแดงละ
ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวผมรอ นะครับสัก90 100ไมล์รอฮะ
มันจะถึงแล้วไม่ใช่เหรอขับไปไหน
<laughs> ยังอีกตั้ง50 โล
อ๋อเหรอ อุ้ยมีดีมเบอร์เกอร์ตรงนี้ด้วย
น่ากิน
ใช่ฮะ
ผมจอดข้างทางนี้รอแล้วกันนะ
โดนัทก็มีนะ
ห่างกันเดี๋ยว
แต่ถ้า
เครื่องยนต์กระตุก
ใช่กินตอนนี้ก็จะอ้วนนะ เพราะมันเย็นแล้วนะ
ใช่
เพราะฉะนั้นโดนัท ไม่ต้องกินครับอ้วน
เนี่ย
ดีที่สุด
ถูกต้อง จัดไหลทางรอ สมาชิกเราก่อนนะฮะเพื่อน เดี๋ยวผมเดินเข้าป่าไป สำรวจตรงนี้นี่โอ้ยมีรั้วกั้นชิบหายแล้ว เอาข้างๆต้นไม้นี่แล้วกัน
ทำอะไรอ่ะ
<laughs> ฮะเอาไปยิงกระต่ายอะ
อืม ฝากยิงให้ผมตัวหนึ่งนะผมจะไปทำสุก
<laughs> โอเค ซุปหางแมวนะ
นี่ โอเคผมไฟเขียวแล้วครับกำลัง
โอเคครับ
ไปกำลังไป โอ้ โอ้รถคลาสสิกบูโรทั่งครับ
เรามันชะลอให้ผมออกว่ะ เอามันยังไงวะเนี่ยมึง อ้นออก
มีรถ
เลนซ้ายมาเลยฮะ
โอเคครับ
ข้างหน้าไฟแดง จากข้างผมนี่เลย
ประสบการณ์การวิ่งเนบราสกาที่จะมาถ่ายทอดให้ฟังครับ
ทำไมฮะ
มีรถแทรกเตอร์วิ่งกลางถนน
ไม่จริงเหรอ
จริง
เอาเขียวแล้วไป
รถทำการเกษตรวิ่งวิ่งบนถนนเลยอ่ะวิ่งแบบรถธรรมดาเลยอ่ะ
เฮ้ย เจ๋งว่ะ
แล้วมันวิ่งช้ามาก
โอ้โหรถติดยาวเลย
เออใช่อ่ะเดี๋ยวผมแซงเลยนะ
โอเคแซงเลย
วิ่งแบบวิ่งจริงจังอ่ะ
นะ
ข้างหน้าไฟแดงนะครับ
ไม่สนใจใครเลยว่างั้น
อารมณ์เหมือนอยู่ต่างจังหวัดแล้วแบบเคยไปไหมล่ะแล้วแบบชาวบ้านขับรถแทรกเตอร์กลางถนนอ่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ เอ้ยข้างหน้าเหลือเลนเดียวนี่หว่า เข้าซ้ายไปเลย เฮ้ยเดี๋ยวมันต้องเลี้ยวขวานี่หว่าใช่ไหม เหมือนต้องเลี้ยวขวา
อ่าใช่ต้องเลี้ยวขวาครับ
ผมออกขวามาก่อนแล้วกันเดี๋ยวบังให้อ้นเข้า
โอ้โหรถข้างหลังเพียบเลยหันไปดูดิ
อือฮึ ใช่ เดี๋ยวอ้นออกไฟแดงแล้วเตรียมเข้าขวาหน้าผมเลยนะ แต่เหมือนข้างหน้ามันจะรวบไปเลนซ้ายอ่ะ
ครับ มันเป็นสี่เลนนะแต่มันแค่ตัดเกาะกลางออก
ใช่ไหม อ๋อ โอเค
ผมเข้าซ้ายนะเอ้ยเข้าขวานะ
โอเคมาเลย
เข้าเลยนะครับ
เข้าเลยกดแล้ว
โอเคเตรียมตัวเลี้ยวขวานะครับน่าจะอีกประมาณ 500 เมตร
อ๋อมันตัดเกาะกลางออกเฉยๆ เออผมก็นึกว่ามันเหลือเลนเดียว
ตัดเกาะกลางออกครับงบหมด
<laughs>
<laughs> งบประมาณหมดนะ
เออ ข้างหน้าเลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวา
ตัวเลี้ยว ขวานะครับชะลอด้วย
แบบแซ่บ
เปิดไฟด้วยนะครับตอนเย็นแล้ว
เย็นแล้วก็อุ่นสิ
อ่าใช่ไม่ใช่
<laughs>
ไม่ใช่กับข้าวครับ
อ๋อโอเค
หมายถึงตอนนี้ อากาศตอนเย็นแล้วครับ
อ๋อโอเค ไม่ใช่หมายถึงมันเย็น
แหม อ๋อหมายถึงมันเย็น
นี่อะไรกันครับเนี่ย
<laughs> ไปเรื่อยนะท่านผู้ชม
นี่
นี่ครับอุ้ย
นะ เราต้องเน้นความบันเทิงให้คุณผู้ชม
วัว เขายาวมากครับ
อือฮึ
กีวัวเขายาวมาก
เขาอะไรนะ
เขาวัว
นะเดี๋ยววัวมีเขาด้วยเหรอ
มีดิมี
อะไรอ
ขับผ่านมาไม่เห็นเหรอ
ไม่ไม่ได้ดูเลยฮะ มัวแต่ดูวิวข้างทางอยู่
นี่ครับน้องวัวนะท่านผู้ชม
โอ้ฟาร์มนี้เลยมาส่งฟาร์มคุณผู้ชมอู้ย ใหญ่มากใหญ่มาก ดูดิ โอ้ฟาร์มเลี้ยงวัวนี่สุดลูกหูลูกตาเลยคุณผู้ชม ของแท้อันนี้ ดูดิใหญ่นะอ้นนะ
อ้าวเลย
เอามัวแต่ดูวัว <laughs> เอ๊ะนี่มันต้องอย่างนี้ครับคุณผู้ชมนะเอา
โอ้ยไปดูวัว
วัวมาส่งที่ฟาร์มอะถูกต้องนะ วันนั้นผมเอาไปวิ่ง Euro Truck ให้ผมเอารถยนต์ เอา trailer บรรทุกรถยนต์อะไปส่งคลังน้ำมัน <laughs> งงเลย
แล้วรถไปเติมน้ำมันเหรอ
ไม่รู้ <laughs> คลังน้ำมันนะไม่ใช่ปั๊มน้ำมัน <laughs> โอ้ยงงเลยฮะ
อะไรกันครับเนี่ย ช่องเดียวกับผมไหมเนี่ย
เดี๋ยวดูกันฮะ ของผมในด้านในสุดเลย
โอเคครับ
น่าจะช่องเดียวกันปะ โอ้ใช่ถ้าโอน ตั้งรถอย่างนั้นนะใช่แน่นอน <coughs> ซอกนั้นใช่ไหม
ชัวร์ใช่ซอกเนี่ยที่ผมกำลังเข้าเนี่ย
โอเค โอเค ผมว่าไอ้แท้งนั้นน่าจะใส่นมแน่เลย
มาถึงจะรีดเลยเหรอ
ใช่ฮะ รีดนม ไม่เอา
อูดรีดกันตั้งแต่มาถึงเลยเหรอ
<laughs> ไม่ใช่รีดนมวัว
อ๋อ
<laughs>
โอ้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 เดี๋ยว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 
คุณ ถอยเอียงนะ
ใช่ครับรู้แล้วว่ามันเอียงอะ
<laughs> ตาเอียงนะ <laughs>
เฮ้ยไม่ได้เออต้องมุมนี้แหละเพราะว่าไม่งั้น มันจะติด
อือฮึ ติดใจเหรอ
ติดวัวเอ้ย
<laughs> เดี๋ยวเรายกรถขึ้นนิดนึงครับคุณผู้ชมทางมัน เป็น ลูกรังนะ เดี๋ยวกันชนหน้าแตก <coughs>
เอียงนะท่านผู้ชมต้องอีกรอบหนึ่งฮะ
เดี๋ยวคุณ เอาอีกรอบนึงเหรอ <laughs> นี่ผมว่าจะเดินหน้าไปตั้งลำนะ
ใช่ฮะ ก็ไปตั้งลำก็ได้นะ
เดี๋ยวไปขวางคุณไม่เป็นไร รอนี่ก่อน
แต่ที่นี่ไม่มีหมูนะ
ทำไมฮะ
จะตั้งลำเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่คนละลำ
<laughs> คนละลำ
เอ๊ะ อะไรกันครับเนี่ย
โอเคได้แล้วครับ
<coughs> กลัวเสียงแต่ผมบ้างวะเนี่ย
เอาเวลาบีบแตรไปขับรถดีกว่าเนี่ย
<laughs>
<laughs> เอาเวลาบีบแตรไปจับพวงมาลัยขับเลย <laughs> อี
เฮ้ยแต่ผมอยู่ที่พวงมาลัย ผมผู้ชมดูนะฮะเดี๋ยวผมจะถอยทีเดียวได้เลยนะ โชว์ฮะโชว์ ถ้าไม่ได้อายเขานะ
วันนี้เขามีประสบการณ์นะท่านผู้ชมมาดูกันที่ว่าประสบการณ์
<laughs>
10,000 ชั่วโมง
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ถึง
เอาไม่ใช่เหรอ <laughs> ไม่ถึง
เอาคุณเบี่ยงออกไปทางนู้นดิ เอาออกนี้ก็ได้
คุณถอยได้อยู่แล้ว ของเทพ
โอเคเทพโพงามนะ
ไม่ใช่ครับ
เอาไม่ใช่อ่ะ
เทพพิทักษ์
เฮ้ยเดี๋ยว
<laughs> ไม่ใช่เหรอ
อันนั้นมันสอนรามอะ
เอาผมกด ดับเครื่องผิด <laughs> นึกว่าเล่นในเกม
เฮ้ย คุณสับสนนะดูช่วงนี้คุณสับสนนะ
<laughs> ไปกดตัว V เฉยอะ
คุณเติมไปกี่บ้องอะ
ไปออกกำลังกายมาท่านผู้ชมรู้สึกเหนื่อยๆอะอาจจะเบลอๆเลยนะ
อ๋อ นี่
นี่โอ้โหวันเทพท่านผู้ชม
เนี่ยเทพโพงาม
เอาเถอะ <laughs>
ตรงโป๊ะ
ตรงเป๊ะ
อ๋อ โอเคส่งงานกันครับ เรียบร้อยโอ้ได้ฟาร์มอวีด้วย อ้นจอดอยู่ไหนฮะไป มืดพอดีเลยฮะ
มืดมนนะ
ไม่ใช่ เย้ ดับเครื่องกันนะปิดไฟกัน เรียบร้อย โอเคครับคุณผู้ชมก็ เราสองตัวเอ้ยสองคนนะฮะ <laughs> เอาวัวที่เป็นตัวตัวมาส่งที่ฟาร์มนะฮะฟาร์มเดี๋ยว
คนนะ
ดูมุมสูงให้เพื่อนๆดู นะว่า เนี่ยของจริงนะโอ้โหดูเนี่ย ฟาร์มใหญ่มากนู้นเข้าไปตรงนู้นนะโอ้ยผมเอาโดรนบินขึ้นมาให้คุณผู้ชมดู
เป็น บัสเนลฟาร์มใช่ไหมหรือเปล่า
ไม่ใช่อันนี้ชื่อบริษัทอะไรอ่ะ ที่ผมอ่านทีแรกอันนี้มีป้ายมันชื่อแกรนอ๋อ แกรนพาสเตอร์พาสเจอร์
ไดรี่ฟาร์ม
นี่ไง แกรนสมชื่อฮะใหญ่มากดูคุณผู้ชมนุ่น สุดลูกหูลูกตานะฮะโอเคครับก็งานนี้เราก็มาส่งน้องวัวถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพนะครับถ้าเพื่อนๆชอบให้เราเล่นเกมนี้นะก็ฝาก คอมเมนต์มาคุยกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูเพลินๆแล้วยังไม่ได้เอานิ้วไปสะกิดปุ่ม Subscribe หรือปุ่มไลค์ปุ่มแชร์หรือกระดิ่งนะฮะก็ เอาไปสะกิดให้ครบทุกปุ่มเลยนะฮะ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมกับ โอลี่นะครับในการทำคลิปดีๆให้เพื่อนๆได้ดูกันทุกวันอย่างนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอ้อมรักแร้เหม็นๆเอ้ยไม่ใช่อ้อมรักแร้
ไม่ใช่โอ้โห
อ้อมรักแร้
ลึกไปหรือเปล่า
เอาลึกไปอ่ะ
เฮ้ย
โอเคครับเดี๋ยวยังไงเจอกับพวกเราใหม่คลิปหน้านะครับจะเป็นเกมอะไรก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับวันนี้ผมกับอ้นขอลาไปเพียงเท่านั้น
เท่านี้ฮะ
อ๋อเท่านี้ฮะถ้ามาร์กอาลาวิ่งแข่งกันอะไรชนะครับ
ลาชนะครับ
ทำไมฮะ
เพราะว่าลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ